สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับช่องกองจอง Channel เนาะครับเนาะเอามื้อนี้ก็มาอยู่กับยูฟ่าแปด เอ้ยเก้าเก้าแปดครับผมโอ้โห มา มาถึงกับแปกก่อนเลยนะครับเนาะมาอยู่กับเกม ขุมทรัพย์แห่งแอตแท็กวาซานมามาอยู่กับสาวทำสาวทำสาวเกียร์ของเฮานี่เองเนาะครับเนาะโอ้โหมา มื้อนี้ก็ขอลองของอีกจักหน่อยมื้อนี้ก็ ขอ ผจญภัยในป่าอีกเหมือนเดิมเนาะทุนเจ็ดร้อยสิบสี่บาทครับผมมา จังหวะนี้ละ จัดไปเบ็ดยี่สิบพอครับผม อยากลองของครับผมมาจัดไปออโต้แปดสิบเทียมา มันสิมีอหยังเกิดขึ้นบ่มาเดินยาวๆกันไปเลยครับผม มา เอ้ยเว้าดุเทคือเว้าคักเท เอ้ยเหลืออยู่ห้าร้อยแล้วเด้อหำเด้อ เอ้ยบ่แม่นหำครับผมขอโทษครับผมที่พูดคำบ่สุภาพเนาะครับเนาะขอประทานอภัยนำครับผม มาตัวเดียวครับผมตัวเดียวเท่านั้น จังหวะนี้ จังไดอื้อหือน่าเสียดายครับผม โอ้โห เอ้ยสวยงามครับผมสี่บาทเอง ปาโตเออตัวสดตัวสุดท้ายตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวอีล่าเอ้ยสวยงามครับผมโอ้โห มาเลี้ยวเข็มเลี้ยวอีหลีครับผม ผจญภัยในป่าครับผมมาเบิ่งครับผม มา ได้เรื่องแล้วครับผมได้เรื่องแล้วมาสิบเทียจังหวะนี้เอ้ยเจ็ดสิบสองเบาไปเบาไปละเบาไปละมีอีกบ่เออมาเมีย มาเมียโอ้โห บ่มาได้เป็ดสองร้อยสิบหกบาทไป อือ โอ้ย เอามาอีกบ่มา มามาก็มาแม่งานตีมาสิงืดตีโอ้โห โอ้โห มาบ่โอ้โหอดไปครับผมมา พอได้ลุ้นต่ออยู่ มา มาบ่โอ้ยไหวเกิดได้ใส่อยู่อื้อ มาลุ้นอีกหนึ่งเชีย ตัวเดียวเท่านั้นตัวเดียวเท่านั้นตัวเดียวเท่านั้นเออไหวเกิดได้ใส่อีกอือได้ลุ้นอีกรัวๆเลยครับผมลุ้นเร็วลุ้นอีกเอ้ยเอ้ยลุ้นจนเจ็บคอเบิดแล้วมาบ่ มาบ่ น่าสิเป็นเที่ยวสุดท้ายแล้วสิมาก็เฝ้ามาเออเฮ้ยยังบ่ท้ายครับผม ยังได้อยู่มา มาเถอะสิมาก็มาอีหลาเอ้ยเอ้ยอีกแล้วครับผม ได้ลุ้นอีกแล้วโอ้โหมา มันจังเสียวเหลือเกินโอ้โหมายังได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มาบ่มาบ่โอ้ยยังอีกยังอีกยังอีก ยังมา ตัวเดียวตัวเดียวโอ้ยเบิดไปครับผมอือหือบุญมีแต่กำบังครับผมบุญมีแต่กำบังครับผมโอ้โหเอาได้อยู่ครับผมได้ไปพันแปดสิบบาทเนาะครับเนาะมาเอ้ยสวยงามครับผมมาอีกบ่ อีกบ่ล่ะโอ้โหบ่ไหลน้ำ มาเมียโอ้โห มาเมียโอ้โห โอเคเกิดครับผมดอกนี้บังนี่ละบังนี่ละเอ้ยบังนี่ละไว้เกิดอีกหนึ่งทีเอ้ยไว้สามตัวให้มันลู่ไปบ่แตกให้มันลู่ไปครับผม โอ้โห มา ได้โทใดครับผมรางวัลก้อนโตไปแล้วมา มีกะมาแล้วไหม มีกะครับผมอือหือละมีกะมีกะครับผม มาโอ้โห มีกะซุปเปอร์ครับผมซุปเปอร์มีกะมาแล้วครับผมจังหวะนี้โทรไหนครับผมโอ้ยสองพันแปด สี่สิบสองบาทครับผมโอ้บังเดียวเท่านั้นบังเดียวเท่านั้นครับผมโอ้โห มาโหดอีหลีจังหวะนี้อือเคเกิดอีกหนึ่งทีจังหวะนี้สิบมาตัวอือหือเจเออสวยงามครับผม อืมเว้าไปครับผมอือบ่เว้าครับผมบ่ไหลเว้าผิดครับผม สี่ร้อยหกสิบสี่บาทครับผมโอ้โห สวยงามครับผมมาเหลืออีกสองเทีย เอ้ยเว้าไปเทียอือหือกำลังสิพูดเทียสุดท้ายมันตัดไปก่อนครับผมเอ้า <coughs> โอ้ย ได้ไปสี่พันกว่าเนาะครับเนาะกันก็สิเซาทันละครับผมโอ้โหมา อืมอย่าลืมครับผมฝากด้วยครับผมยูฟ้าเก้าเก้าแปดเนาะครับเนาะก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามช่อง กองช่อง channel นำเด้อครับเด้อเอามือนี่ก็ต้อง เซาเซาเซาที่แปลว่าพอแล้วล่ะครับผมไปก่อนเด้อครับเด้อ